สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม เหลือเวลาอีกไม่นานครับ ที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ซึ่งนัดแรกครับ ทีมสาวไทยของเราจะต้องโคจรไปพบกับทีมชาติตุรกีหรือว่าตุรกีนั่นเอง ผมเองเลยอยากจะรู้ครับว่าแฟนวอลเลย์บอลของทีมชาติตุรกีเขาคิดเห็นกันอย่างไรกับทีมร่วมสายของพวกเขา บางคนมาคอมเมนต์ว่าถ้าปกติแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหา พวกเราเนี่ยสามารถชนะได้ทั้งหมดทุกแมตช์แข่ง 5 แมตช์ก็ชนะ 5 แมตช์5เต็ม 5 ไปเลย บางคนก็บอกว่าอย่างแย่ที่สุดนะ เราอาจจะแพ้กับทีมชาติโดมินิกัน อย่างไรที่เราไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลประเทศตุรกีที่เขาพูดถึงทีมร่วมสายของพวกเขาไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเขาบอกว่าปกตินะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราเนี่ยจะสามารถชนะแมตช์พวกนี้ได้ทั้งหมดตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จเรารอชมแมตช์การแข่งขันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันขอให้พวกคุณเนี่ยโชคดี ขอแสดงความนับถือกับทีมแชมป์เอาอย่างนั้นเลยล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้พวกคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ พวกเราเนี่ยเชื่อมั่นในสาวๆของพวกเรา เราเชื่อว่าพวกคุณจะทำสำเร็จมาเลยสาวๆเราเนี่ยอยู่กับคุณสุดหัวใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเนี่ยทีมของเราต้องทำงานหนักขึ้น และทำผิดพลาดให้น้อยลง คู่แข่งที่มีชื่อเสียงของเรากำลังเตรียมตัวเป็นอย่างดี ถูกต้องครับ หมายถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างแย่ที่สุดเนี่ยเราจะได้1ทีมจากกลุ่มนี้ หมายถึงทีมไหนก็ไม่รู้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเข้มแข็งให้มากๆสาวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความสำเร็จที่มาจากทีมชาติสาวๆของพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโชคดี เพราะว่าผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะเป็นหัวหน้ากลุ่มหรือเป็นอันดับที่1คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันจะดีมากถ้าทีมของเราเนี่ยชนะ ต่อมาเขาบอกว่าในการแข่งขันครั้งก่อนเราแพ้กับเกาหลีใต้แบบไร้สาระและก็ตกรอบได้โปรดอย่าผ่อนคลายอย่าประเมินทีมอื่นต่ำเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตามประสิทธิภาพแล้วนะตามผลงานนะการเตรียมตัวเนี่ยพวกคุณสามารถเอาชนะได้ทุกทีมยกเว้นโดมินิกันและทีมไทยของผมอีกทีมหนึ่งได้ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะอย่างแย่ที่สุดนะทีมของเราจะเป็นอันดับ2ในกลุ่มนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาหวังนะหวังว่าจะชนะในทุกนัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโดมินิกันพวกเขาอยู่ในอันดับที่สูงนิดหน่อยส่วนทีมที่เหลือเป็นอันดับกลางตารางคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่าเกาหลีใต้จะไม่มีความฝันของเราจนถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ตุรกีเขาไปแพ้เกาหลีใต้ตอนโอลิมปิกครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราพลาดอย่างมากที่สุดก็ 12 เซตผมว่าอันนั้นไม่เรียกพลาดนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามามาเกาหลีใต้พวกคุณเข้ามาเดี๋ยวลองเจอเกาหลีใต้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาชัยชนะมาให้ได้มากเท่าที่คุณต้องการทำในแมตช์อย่างไรก็แล้วแต่มันจะไม่สามารถปิดช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการแพ้ในรอบก่อนรองชนะเลิศในการแข่งขันโอลิมปิกแสดงว่าฝังใจมากๆนะครับแฟนวอลเลย์บอลตุรกีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถผ่านการแข่งขันนี้ด้วยรูปแบบอื่นมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากชนะ 5 จาก 5 เกมได้หมดครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าทุกแมตช์ของพวกเราเนี่ยมันจะคงอยู่ปกป้องจิตวิญญาณและพลังใจของพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าท่ามกลางประสบการณ์ที่สะสมมาของทีมเราผมคิดว่าพวกเขามีช่วงการเตรียมตัวที่ดีในการแข่งขันเตรียมการล่าสุดและมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันมากกว่าที่เคยเป็นสำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าด้านการป้องกันที่ค่อนข้างฉลาดของทีมเราเนี่ยจะดีขึ้นสภาพจิตใจฉันคิดว่าดีกว่าที่เคยมีมาพวกเราเนี่ยสามารถเอาชนะการแข่งขันนี้ได้เพียงแต่อย่าสร้างความคาดหวังให้มันสูงมากความคาดหวังที่สร้างขึ้นมันอาจจะทำให้เราหลุดออกนอกเกมได้อย่างสิ้นเชิงการแข่งขันและผลการแข่งขันในอดีตไม่ควรเอาเป็นข้อมูลอ้างอิงแต่แนวโน้มที่แพร่กระจายมากในหมู่ผู้ชมอย่างเราคือความคาดหวังในชัยชนะในทุกนัดแต่อันที่จริงแล้วเราควรเล่นในบรรยากาศรอบชิงในทุกๆนัดเมื่อวานคือเมื่อวานวันนี้ก็คือวันนี้ตราบใดที่เรายังเล่นเกมของเราเองความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นทันทีโดยอัตโนมัติคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาละสาวๆคราวนี้เหมาะกับเธอที่จะเป็นแชมเปี้ยนทุกคำอธิษฐานและหัวใจของพวกเราทุกคนขอให้พวกคุณเนี่ยประสบความสำเร็จและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าขอให้โชคดีพวกคุณคือตัวแทนของพวกเราอย่าปล่อยให้ความพยายามของพวกคุณทุกคนสูญเปล่าเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลตุรกีที่เขาพูดถึงทีมร่วมกลุ่มของพวกเขาต้องบอกว่าพวกเขามีความมั่นใจเป็นอย่างมากนะครับที่พวกเขาจะคว้าชัยชนะได้5นัดเต็มจาก5นัดแต่อย่างไรก็ตามครับนัดแรกของตุรกีเขาต้องเจอทีมชาติไทยของพวกเราครับพวกเขาอาจจะผิดหวังก็ได้นะครับกับนัดแรกแต่ผมขอครับแฟนๆชาวไทยทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนครับอย่าลืมครับส่งเสียงเชียร์ให้กับสาวไทยของเรานัดแรกเจอกับตุรกีในวันที่ 24 นี้แล้วนะครับผมขอเสียงเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยกันหน่อยครับผมวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆวันนี้แอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ